พื้นที่หลังตู้เสื้อผ้ามันเหลือเยอะเลยเนี่ยเพราะว่าฝ้าของบ้านเราสูงอ่ะควรจะทำตู้หรือว่าจะทำแผงไม้ปิดดี โอ้โหก็ต้องบอกว่าปัญหานี้นะครับเป็นปัญหาที่หลายๆบ้านเนี่ยหรือแทบทุกบ้านเลยมักจะถามผู้ออกแบบเสมอครับว่าจะเอาแบบไหนดีแต่ว่าถ้าเกิดการใช้งานจริงๆนะฮะอย่างที่ผมเคยทำมาเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าความรู้สึกของเจ้าของบ้านเนี่ยมักจะเสียดายพื้นที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยชั้นบนเผื่อจะได้เก็บอะไรที่มันนานๆใช้ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกันหนาวแบบปีหนึ่งไปเที่ยวหิมะสักรอบหนึ่งหรือว่าเป็นผ้านวมเป็นกระเป๋าเดินทางอะไรก็แล้วแต่ที่คิดว่าจะเอาไปเก็บแต่ถึงเวลาขึ้นมาแล้วผมบอกเลยนะฮะว่าหลายๆบ้านเนี่ยที่ผมกลับไปเยี่ยมลูกค้าหรือว่าไปพูดคุยกันนะฮะกลายเป็นว่าทิ้งไว้ มันเก็บยากใช้งานยากเพราะจะใช้ทีหนึ่งอ่ะคุณจะต้องไปเอาบันไดนะฮะมาปีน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 ขึ้นไปแล้วคุณก็ต้องหยิบของนั่นน่ะบนบันไดแล้วก็ยกขึ้นไปเก็บเวลาจะใช้งานก็ปีนบันได ปัญหาก็คือว่าก็ต้องหาที่เก็บบันไดใกล้ๆตู้เสื้อผ้าของคุณอีกซึ่งมันค่อนข้างสร้าง ความยุ่งยากในการใช้งานพอสมควรนะฮะทีนี้ผมให้คำแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดบ้านของคุณเนี่ยมีห้องเก็บของมีสเปซที่มากพอเนี่ย ไม่ควรทำฮะอย่าไปเสียดายมันครับคือพื้นที่หลังตู้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ ใช้งานยาก พอมันใช้งานยากผมถามว่าแล้วคุณไปฝืนธรรมชาติเนี่ยเอาฟังก์ชันไปใส่ให้มันเนี่ยเพื่ออะไรครับกลายเป็นว่าเปลืองเงินเปลืองเวลาเปลืองทุกอย่างเลยและคุณก็ไม่ได้ใช้มันด้วย สู้ทำผนังตกแต่งสวยๆนะฮะปิดคอตู้ลงมาถ้าบ้านของคุณสมมุตินะฮะสูง2เมตร90 3เมตรเนี่ยคุณทำฝ้าลงมาหรือทำเป็นผนังตกแต่งลงมาซะยังจะดีสักกว่าก็เอาไปเป็นแนวทางนะฮะแต่สำหรับคนที่มีของเยอะจริงๆแล้วไม่มีพื้นที่นะฮะก็อาจจะเลี่ยงไม่ได้นะฮะแต่ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่าครับ